ขอรบกวนถามเชฟพี่เอฟหน่อยค่ะ ว่าเวลาทำ BROWNIE ผสมเสร็จแล้วทำไมมีฟองอากาศ การมีฟองอากาศเนี่ยมันก็เกิดจากการที่ผสมแรงเกินไปมั่งผสมแบบ มันเกิดจากการผสมแรงเกินไปแหละ มันก็เลยทำให้ มีฟองอากาศเข้าไปอยู่ข้างในนะการใช้ตะกร้อผสมต้องผสมแบบ เร็วและเบามือที่สุดเพื่อไม่ให้ฟองอากาศมันเข้าไป ตัวตะกร้อเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดฟองอากาศเยอะนะซึ่งบางคนเขาก็เลี่ยงด้วยการใช้พายยางในการผสมนะหรือว่าถ้าเกิดใช้เครื่องผสมเนี่ยเราก็จะใช้เป็นหัวใบไม้ในการผสมนะครับซึ่งเวลาเพียบทำ BROWNIE เพียบจะไม่ใช้ หัวตะกร้อเลยเพียบจะใช้หัวใบไม้อย่างเดียวนะครับในการผสมมันจะได้ไม่มีฟองอากาศนะ แล้วก็อีกอันนึงพี่เอฟคิดว่าใน BROWNIE บางสูตรนะถ้าเป็นสูตรแบบโบราณเงี้ยสูตรแบบสมัยก่อนเขาจะกินแบบเนื้อฟูๆเขาจะตีไข่กับน้ำตาลให้ฟูก่อนแล้วถึงจะใส่ส่วนผสมอื่นตามลงไปนะเพราะฉะนั้นการตีไข่กับน้ำตาลให้ฟูเนี่ยมันคือการเติมฟองอากาศลงไปในไข่ถูกไหมแล้วพอเวลาเราผสมปุ๊บเนี่ยฟองอากาศก็จะมารวมตัวกันตุ๊บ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 มันก็กลายเป็นฟองใหญ่ๆอยู่ข้างใน ส่วนผสมเราได้นะครับ
อยากก้าวไปข้างหน้าได้ไว ไม่อยากเสียเวลาไปกับการลองผิด PF มีคลาสออนไลน์ที่จะเป็น shortcut ให้ทุกคนได้เข้าใจ ในเวลาอันสั้นเห็นผลไวทำได้จริง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม PF เข้ามาได้เลยครับที่ @TheTasteCatcher แล้วพบกันนะครับ